สวัสดีครับ ก่อนเริ่มเรียนให้ผู้เรียนติดตั้งไฟล์ SolidWorks Training File ลงเครื่องก่อนนะครับ ก็จะเป็นไฟล์ตัวนี้นะครับ เมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้ว ไฟล์จะอยู่ใน Drive C นะครับ ไฟล์จะอยู่ใน Drive C ชื่อว่า SolidWorks Training File ในไฟล์แรกของเรานะครับ Essential จะประกอบไปด้วยโฟลเดอร์ 1-14 นะครับ ก็จะเป็น part เรียนต่างๆ ให้เราทำการติดตั้งลงไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราเปิดโปรแกรม SolidWorks ขึ้นมานะครับ จะเห็นหน้าต่างของตัวโปรแกรม SolidWorks เวอร์ชัน2020 ก็จะเป็นประมาณนี้อย่างที่เห็นนะครับ ก่อนเริ่มต้นใช้งานให้เราไปดูคอนเซปต์เบื้องต้นก่อนนะครับ SolidWorks เขาจะทำงานเป็นในลักษณะ 3D นะครับ ซึ่ง 3D พวกนี้จะมีลักษณะเป็น Feature Based Feature Based แบบไหน เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเปิดไฟล์ชิ้นงานโมเดลสักตัวขึ้นมาก่อนแล้วกันนะครับ นี่นะครับ Lesson 1 นะครับ Case Study โอเค ผมขออนุญาตเปิดตัวนี้นะครับ นี่คือไฟล์ part นะครับ มาดูกันว่า SolidWorks ทำงานเป็น Feature Based ยังไงนะครับ ที่เห็นอยู่คือโมเดล3มิติที่เขียนเสร็จแล้วนะครับ การทำงานของเขาจะแบ่งเป็นการขึ้นรูปของชิ้นงาน หรือโมเดลชิ้นนี้ออกมาเป็นแต่ละส่วน แต่ละส่วนก็คือแต่ละคำสั่งนั่นเองนะครับ ผมจะให้ดูว่าแต่ละคำสั่งทำงานยังไงนะครับ อันนี้เป็นโมเดลที่สร้างเสร็จแล้วนะครับ เริ่มจากไม่มีโมเดลเลยนะครับคำสั่งแรกฟีเจอร์แรกนะครับ ก็เป็นสร้างเพจตัวนี้ขึ้นมา ฟีเจอร์ที่ 2 เป็นสร้างในส่วนของสี่เหลี่ยมมาเชื่อมกับสี่เหลี่ยมตัวที่ 1 ด้านบนนะครับ ฟีเจอร์ที่ 3 เป็นลักษณะงานทรงกระบอก มาเชื่อมกับเพจด้านบน ฟีเจอร์สุดท้ายเป็นฟีเจอร์เจาะรูนะครับ ก็จะแบ่งเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่คือลักษณะการเป็น feature base นะครับ1 feature base ก็จะเป็นคำสั่ง 1 ตัวนั่นเองนะครับ ตามขึ้นมาเป็นโมเดล 3D 3 มิติ ซึ่งในทั้งหมดนี้ในคำสั่งก็จะเรียกว่า1 feature base นั่นเองนะครับ ซึ่งใน feature base แต่ละตัวนี้เราสามารถเข้าไปแก้ไขได้นะครับ โดยทำการคลิกขวาที่ฟีเจอร์นะครับ แล้วก็ edit นะครับ ในส่วนนี้เราสามารถเพิ่มความหนาหรือลดความหนาของชิ้นงานได้นะครับ นะ ต่อไปเรามาดูในลักษณะของโครงสร้างของตัวโปรแกรม SolidWorks นะครับ สามส่วนนี้เซฟคนละอย่างกันเลยนะครับ ส่วนแรกเนี่ยเป็นการขึ้นรูปชิ้นงานในส่วนของ part นะครับ ก็เมื่อกี้ที่ผมเปิดชิ้นงานให้ดูนะครับ เป็นการขึ้นรูปชิ้นงานนะครับ เหมือนกับการสร้างชิ้นงานขึ้นมาสักหนึ่งชิ้นนะครับ เราก็จะเรียกว่าในส่วนนี้เรียกว่า part นะครับ เมื่อเราสร้างไฟล์โมเดลเสร็จแล้วจาก part นะครับ เราก็สามารถนำ part ตัวนี้ไปสั่งทำ drawing สั่ง drawing ทำ drawing เพื่อจะเอาไฟล์ part ตัวนี้ไปผลิตชิ้นงานได้นะครับ หรือว่าเราจะนำ part ชิ้นนี้นะครับนำเข้าไปในประกอบในเป็น part หลาย ๆ ชิ้น ส่วนนี้ก็เรียกว่า assembly นะครับ ในส่วนของไฟล์ assembly ตัวนี้ ซึ่งถ้าเราจะทำ list ออกมาเป็น BOM of material นะครับ เราก็สามารถเอาไฟล์ assembly ตัวนี้ไปสั่งทำ drawing ออกมาเป็น bill of material ได้นะครับ เป็น BOM ออกมาได้ ลักษณะโครงสร้างของ SolidWorks นะครับ ก็ได้แบ่งเป็น 3 ส่วนดังนี้นะครับ ก็จะมี part assembly และ drawing นะครับ ส่วนไฟล์ที่ย่อยๆ ที่เห็นที่ขึ้นอยู่นี้นะครับ เป็นในส่วนของ Mirror Part ต่างๆ ซึ่งผมจะกล่าวถึงในบทเรียนต่อไปนะครับ ต่อไปเรามาดูในส่วนของลักษณะการทำงานของในตัวโปรแกรม SolidWorks นะครับ ว่าเขาทำงานกันอย่างไรนะครับ การทำงานใน SolidWorks นะครับ เมื่อเรามีโมเดลอีกตัวหนึ่งนะครับ ผม Open ขึ้นมาเนี่ย ในตัวโมเดลนั้นที่แสดงผลออกมานั้นน่ะ ก็จะมาเก็บข้อมูลมาไว้ที่แรมแล้วนะครับ ลักษณะการทำงานของตัวโปรแกรม SolidWorks เนี่ยเขาจะเชื่อมข้อมูลระหว่าง Hard Disk หรือ SSD กับ RAM ตลอดนะครับ เป็นการโอนถ่ายข้อมูลกันนะครับ ข้อมูลทั้งหมดจะเก็บอยู่บน RAM นะครับ จนกระทั่งเมื่อเรากดปุ่ม Save ข้อมูลจาก RAM เนี่ยจะมาเก็บไว้ในพื้นที่จัดเก็บนะครับ ก็คือ SSD หรือ Hard Disk นะครับ ซึ่งถ้าเรามีโมเดล แค่ชิ้นเดียวหรือไม่กี่ชิ้นนะครับ ข้อมูลจาก Hard Disk เนี่ยก็จะมาอยู่ใน RAM นะครับ แต่ถ้าเรามีข้อมูลผมเขียน part สัก 500 ถึง 2,000 ชิ้นนะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ย ใน RAM เนี่ยก็ต้องการพื้นที่ความจุที่มากขึ้นนะครับ ในการโอนถ่ายข้อมูลนะครับผม ในส่วนนี้นะครับ ถ้าเราสร้างงานเยอะๆแล้วเนี่ย เราก็จำเป็นต้องใช้พื้นที่ในการเก็บข้อมูลในส่วนของ RAM ซึ่งมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ใน Windows 10 เนี่ยผมแนะนำให้เริ่มต้นที่ 16 จิกนะครับ จนไปถึง 64 จิกนะครับ หรือ 32 จิกแล้วแต่เครื่องนะครับ แล้วแต่ Component ที่เราจะเขียนนะครับของเครื่องจักรนะครับผม